สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูบล็อกตัวต่อจากแบรนด์ Artec กันนะคะ เราจะเรียกกันว่า Artec Blocks ค่ะ โดย Artec Blocks จะมีรูปแบบการต่อที่แตกต่างไปจากบล็อกทั่วๆไป ที่จะใช้การต่อแบบ Stack ตัวต่อจากล่างขึ้นบนเพื่อสร้างเป็นรูปร่าง ทำให้การต่อในบางรูปแบบที่ต้องการการหักมุมเนี่ยจะสามารถทำได้ยาก หรือไม่สามารถสร้างสรรค์รูปแบบออกมาได้มากตามที่ต้องการค่ะ แต่สำหรับ Artec Block นี้จะเป็นตัวต่อในรูปแบบใหม่ ที่จะมีหัวต่อหนึ่งด้าน และมีรูเพื่อเชื่อมต่อกับบล็อกอื่นๆในทุกๆด้านของบล็อกค่ะทำให้ตัวต่อเพียงแค่ 2 อันก็สามารถเชื่อมต่อในรูปแบบที่แตกต่างกันได้มากถึง 64 รูปแบบ และมีสีสันที่มากถึง 20 สีทำให้สามารถสร้างสรรค์ไอเดียในการต่อเป็นรูปร่างต่างๆ ได้มากมายจากเจ้าตัว Artec Blocks นี้ค่ะ เช่นการต่อ Artec Blocks เป็นรูปทรงหรือสถานที่ต่างๆ ที่รู้จัก หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ตามจินตนาการ จนถึงการนำ Artec Blocks มาต่อเพื่อเล่าเป็นเรื่องราวให้เห็นภาพ ได้ด้วยการต่อตัวต่อและปรับตำแหน่งของ Blocks เพื่อเปลี่ยนท่าทางในแต่ละเฟรมคล้ายภาพแบบ GIF ที่สามารถเคลื่อนไหวได้ เช่นการสร้างเรื่องราวของลิงน้อยในป่า โดยการถ่ายภาพของลิงและสลับตำแหน่งของ Blocks เพื่อสร้างการเคลื่อนไหวในเฟรมถัดๆไป หรือสร้างคลิปตัวละครที่สามารถเต้นได้ โดยถ่ายภาพการเคลื่อนไหวทีละช็อตไปเรื่อยๆ แบบ stop motion ค่ะ โครงสร้างของ Artec Blocks อย่างที่ได้พูดเกริ่นไปในตอนต้นนะคะ Artec Blocks จะมีรูแบบสี่เหลี่ยมเพื่อเชื่อมต่อกันในทุกๆ ด้านของตัว Blocks และมีหัวต่อที่ยื่นมาหนึ่งอัน จึงเรียกว่า Stud เพื่อใช้ในการยึดติดกับตัว Blocks อื่นๆ ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นนวัตกรรมใหม่จากแบรนด์ Artec โดยเจ้าตัว Artec Blocks นี้จะสามารถต่อกันได้ทุกด้านตามที่ต้องการทำให้สามารถสร้างรูปแบบใหม่ๆ ขึ้นได้ง่าย และตัวบล็อกนี้ก็ทำขึ้นจากพลาสติกชั้นเยี่ยม ไม่มีส่วนใดที่แหลมคมทำให้ไม่เป็นอันตรายกับเด็กเล็กค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้ได้รับรองมาตรฐานจากมอก วัสดุมีความปลอดภัยในการใช้งานสำหรับเด็กแน่นอนค่ะ แต่ทั้งนี้การเรียนรู้ของเด็กๆ ก็ยังควรอยู่ในการดูแลของผู้ปกครอง เพื่อป้องกันอันตรายที่สามารถเกิดขึ้นได้นอกเหนือจากการใช้งานเบื้องต้นค่ะ Artec Blocks จะมีบล็อกแบบสี่เหลี่ยมที่เป็นมาตรฐาน และยังมีบล็อกแบบสามเหลี่ยม บล็อกสี่เหลี่ยมผืนผ้า บล็อกแบบคานยาว บล็อกข้อต่อ อีกทั้งยังมีเซ็นเซอร์ที่มีหัวต่อและรูสำหรับเชื่อมต่อกับบล็อกได้ เมื่อใช้คู่กับบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ของทาง Artec ที่มี 2 รุ่น คือ Artec Robo เวอร์ชัน1.0 และ Artec Robo เวอร์ชัน2.0 ทำให้สามารถสร้างหุ่นยนต์ที่เคลื่อนไหวได้ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นเพิ่มเติมเลยค่ะ โดยบล็อกตัวต่อรูปแบบใหม่จากทาง Artec ที่สามารถสร้างสรรค์งานออกมาได้ง่าย เพียงแค่ใช้บล็อกนี้ก็สามารถทำให้เด็กๆ ใช้จินตนาการของตน เพื่อพัฒนาผลงานออกมาได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ